เราจะไปเที่ยวหาดทรายแก้วกันครับผม ตอนนี้เข้ามาในเขตทหารแล้วค่ายอะไรวะ
ไม่รู้
ค่ายอะไรก็ไม่รู้
ชุมชนทหารเรือไม่ใช่เหรอ
ในค่ายทหารเรือนั่นแหละ ทางเข้าหาดทรายแก้วก็จะประมาณนี้นะครับ แต่พี่ว่าบรรยากาศมันดีนะเว้ย อุ้ยเหี้ย ธรรมชาติดีจริงๆเลย
เมตร เลี้ยวขวา
แม่ง <laughs> กูว่าสิริแม่งมั่ว
มันถึงแล้วไง
มาถึงแล้วครับ มองเห็น ทะเลสีฟ้าสวยมาก โอ้ดูทางนู้นดิ มีทะเลสวยว่ะ มีเรือ เฮ้ยเขาเขามีเรือประมงด้วยเหรอ ฮะ นั่นเรือประมงนั่น เขาเข้ามาขายอาหารเหรอ ทางไหนอาหารสายแก้วอะ นู่นเหรอ
ยังไงสอง
เราต้องไปทางไหนอะ
ฝั่งนี้เหรอคะสองจุดเจ็ดกิโล
สอบถามก่อน นี่เราซื้อตั๋วเข้ามาครับ ผ่านจุดซื้อตั๋วแล้วก็ วันธรรมดาเขาจะให้เอารถ ขึ้นมาในหาดได้นะครับ แต่เสาร์อาทิตย์รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นต้องนั่งรถสองแถวรถรับส่งนะครับ ค่าตั๋วก็ คนละห้าสิบบาทครับ วันนี้วันจันทร์ เอารถขึ้นได้ หาดทรายแก้วไม่เคยมาเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกว่ะ ดูทางเข้ามา ก็ลึกอยู่นะครับกว่าจะถึงหาด
สองกิโลสองจุดเจ็ด
เหรอ โอ้ขึ้นมาบนเขาเลยวะ ยอดธรรมชาติไอ้เปิ้ลมึงถูกใจมึงบนเขา <laughs> ได้ปีนเขา
ทิ้งมันนอนอยู่ในป่าไงมันชอบเขา
ทางเข้าหาดที่แปลกมากเลย ปีนเขาขึ้นมาก่อนลงหาดอีก
I don't know.
เอาครับถึงหาดแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ที่จอดรถโอ้ที่จอดรถสะดวกมากครับตัวเองแพนกล้องไปรอบๆนะ สะดวกสบายทางลงอยู่ตรงไหนแวะ เราต้องจอดรถตรงไหนหาดทรายแก้วตรงนี้แหละ นี่ตัวเองถ่ายนี่หน่อย ถึงแล้วนะครับนี่ลานจอดรถ เราไปจอดรถตรงไหนดีอ่ะ
นี่ไงจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อ่า จอดแม่งในร่มดีกว่าเนาะ จอดในร่มดีกว่าวะ
น่าแต่
เดี๋ยวผมจะจอดรถ ในร่มดีกว่าเฮ้ยไอ้มาร์คมันมาเที่ยวเหรอ
ศรีสะเกษดีเซลเว้ย
ครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึงหาดแล้วนะครับ สวยมากครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรก วันนี้วันจันทร์ไม่มีคนเลยครับเงียบดีแล้วก็ข้างๆก่อนลงหาดก็จะมีบ้านพักนะครับ จะมีบ้านพักให้นะครับ ผมจอดรถกันนี่นะครับข้างบน ข้างบนนี้เลยเราจอดรถได้วันธรรมดานะครับ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ห้ามรถเข้านะครับเขาจะมีรถสองแถวรับส่งนะครับจากข้างล่าง ไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน ร้านอาหารนะครับ สะดวกสบายนะครับ มี ซุ้ม ศาลาให้นั่งนะครับ รู้สึกดีมากเลยมาเที่ยว วันธรรมดา วันจันทร์นะครับวันนี้ไม่มีคนเลยครับ สวยมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันโอ้โหหาดทรายขาวมากนะครับ หาดทรายขาวมากนี่ครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน ชมวิวกันไปยาวๆครับ ไปเราจะไปนั่งตรงไหนกันนะ ตรงนู้นก็ได้ปะตรงต้นไม้เอ็นนู้นนะปะ
บอกพี่ก้าวมีสัญญาณ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ยไม่มีสัก
<laughs>
โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่เหรอที่ว่าทรายแก้ว
สวยเนาะ เนี่ยครับถ้าใครอยากมามาได้ครับเดินทางสะดวกนะครับ นี่เราได้ทำเลละ ได้ที่นั่งละ หาที่นั่งกัน สวย สวยว่ะ
น่านอนมากเลยอ่ะ
เออ นี่เรานั่งกันตรงนี้แหละ อืม อ่ะปูเลย เดี๋ยวค่อยไปหาอาหารกิน
เอาฝั่งไหนลงมา
คือต้องฟังไว้มัน
นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ
ง่ายอันนี้
เงียบดีวันนี้ไม่มีคนเลยวันจันทร์
คือดีมากเงียบเงียบ
นี่ เงียบหาดเงียบมากครับ
มาให้เงียบเงียบ เรียนคนในร้านมันวุ่นวาย
ข้างบนจะมีศาลาให้นั่ง
ไม่ได้สบายเลยเธอ
นู่น
ไม่มีใครมา
ลมเย็นมาก
อยู่ background ข้างหลัง
โอเคครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามคลิปใหม่กันด้วยครับ